สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับ พบกันยามดึกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบหก นาทีนะครับ พอดีผมนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย อัดคลิปสอนตัวที่เป็น Typography ดีกว่านะครับ เพราะว่าผมทำเนื้อหาตัว Workshop Become a ui Designer with ux Understanding นะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยค่อยพูดถึงแล้วกันใช่ไหมนะครับ ก็คือว่าผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการใช้พวกฟอนต์นะครับ คนที่เริ่มต้นหรือว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ มักจะมีปัญหาในเรื่องของฟอนต์นะครับว่า เอ๊ะเราจะกำหนดฟอนต์ยังไง จะมีเท่าไหร่ ขนาดอะไรบ้าง ถูกไหมครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ของคนทำงานที่เริ่มจะขึ้นสู่ในระดับของ senior แล้วนะครับ เราจะ set ตัว Design System ให้กับน้องๆในทีมแล้วนะครับ เราจะเซตยังไงนะครับ Typography ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อมั่นนะครับ ว่าเวลาที่เราไปทำการค้นหาเนี่ยนะครับ มันจะมีตำราหลายเล่ม <laughs> มันจะมีที่มาที่ไปเยอะมากเลย เฮ้ย แล้วเราจะแบบยึดอะไรอ่ะ เราจะยึดอะไรอ่ะ เราจะยึดตัว Material Design ไหมอ่ะ หรือจะยึดยึดอะไรดี หรือจะไปหา Design System สักตัวหนึ่งแล้วก็เอามา adapt ดี หรือว่าจะแบบไปซื้อตัว template มาแล้วก็ยึดตามนั้นนะครับ ซึ่งผมจะบอกงี้ดีกว่า คือในเรื่องของการ set typography นะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเราอะขึ้นอยู่กับ product ของเราอะบริบทของเราอะงานเราอาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดที่เราจะเอาตัวฟอนต์นะครับของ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 คนอื่นมาใช้อะนะครับ เราจะมีแค่กี่ขนาดนะอ่ามี header มี title มีอะไร มี body นะครับ อาจจะมีตัวที่มันเป็น label อะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะมีไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมก็ทุกอย่างนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราเลยนะครับผม แต่ว่าเวลาการ set up ต่างๆนะครับ เราต้องคำนึงถึงเรื่องของตัว font size เรื่องของตัว line height เรื่องของการนำตัวฟอนต์หรือว่าพวกตัวเทคต่างๆเนี่ยไปใช้ในแต่ละที่นะครับ เราต้องมีการบอกก่อนว่าเฮ้ยไอเทคขนาดเนี้ยใช้ที่ไหนบ้างนะครับ มันก็จึงเป็นเรื่องของตัว Design System นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาไกด์เบื้องต้นให้นะครับสำหรับ Typo เป็นไอเดียนะครับ ผมให้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากในส่วนของตัวที่เป็น Material Design ก่อนนะครับ ตัว Material Design นะครับ เรามาดูตัว Typography ของเขานะครับ ซึ่งตัว Typography ของเขานะครับ เขาจะมีอยู่ด้วยกันหมด ห้า ขนาดนะครับ แต่ผมจะคลิกให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับเขาบอกว่า ในส่วนของตัวที่เป็น Typo ของเขานะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ขนาดนะครับ ก็จะมี Display มี Headline มี Title มี Label แล้วก็ Body นะครับ และก็ในแต่ละส่วนนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ เขาก็แบ่งออกเป็นอีก สาม ขนาด ก็คือขนาดกลาง ไอ้ขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น typography ของ Material Design นะครับ จะเห็นไหมครับว่าเฮ้ยเริ่มเวลาที่เราเรียนกันเนี่ยทำไมเรามี เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เอช หก มี body มี caption มี title subtitle นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงานเว็บนะครับ แต่ทีนี้ในในส่วนตัวนี้นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นลักษณะงานของตัวที่เป็น mobile นะครับผม ถามว่าเอาไปใช้ในเว็บได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปใช้ในเว็บนะครับ เราอาจจะต้องมีในเรื่องของสไตล์ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม เอช สี่ พวกนี้เพราะว่าไอ้พวก heading เนี่ยครับมันมีผลต่อเรื่องอะไรครับ ต่อเรื่อง เอส อี โอ นั่นเองถูกไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับผมเออเรามาดูตัว Type Scale and Token ดีกว่า เห็นไหมครับเขาจะมี display เป็นตัวที่ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ headline headline เขาก็จะมีทั้งหมด สาม ขนาดนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวนี้นะครับ display ของเขานะครับเขาบอกว่าในส่วนของตัวที่เป็นฟอนต์ของเขานะครับ ตัว headline ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ display large ตัวนี้เขาใช้ที่ที่อะไรครับ ห้าสิบเจ็ด พิกเซลนะครับหรือห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด พี ที อ่ะผมเรียกว่า point แล้วกัน ห้าสิบเจ็ด point นะครับ แล้วก็มี medium ของเขาจะใช้เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น small ล่ะ small ก็เป็น สามสิบหก นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นขนาด แล้วขนาดมันมาจากไหนนะครับ ขนาดของเขานะครับ เขาจะใช้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เขาจะใช้ในส่วนของตัวที่เป็นเอ่อ type scale ที่เป็นแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่า type scale อืมอืมอืมเดี๋ยวนะครับอ่าโอเคเจอแล้ว Material Design นะครับเขาจะใช้เป็น Major นะครับ Major Second Type Scale ที่ base คือ สิบสี่ พิกเซลนะครับเราเข้ามาที่ตัว Type Scale นะครับเรามาดูนะ เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าใช้สเกลที่เป็น Major Second เห็นไหม Major Second คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า อ่ะเขาคลิกไป Base size คือเท่าไหร่ครับก็คือ สิบสี่ นะครับอันนี้คือ base size ของเขาคือ สิบสี่ นะครับ เราก็จะได้ขนาดในส่วนของตัวที่เป็นตัวของ text ขึ้นมานะครับอ่ะผมคลิกที่ Pixel พี ที และ อาร์ พี ที ตัวนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวที่เป็นไอตัวปรับตัวนี้นะครับ มันไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีตัวสเกลให้เราปรับที่มากเพียงพอนะครับ เราอาจจะต้องใช้ในส่วนของตัว Figma นะครับ Figma ที่เจอ plugin ที่ชื่อว่า Type Scale นะครับ แล้วเราก็ไปเล่นดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Type Scale ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าสำหรับตัว Material Design ของเขานะครับ ก็จะมีฟอนต์แค่กี่ตัว Display Headline นะครับ Title นี่ดูตัวนี้ Display Headline Title นะครับ body แล้วก็ label ห้าตัวถูกไหมห้าตัวนะครับ แล้วก็ในแต่ละตัวนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ขนาด ดังนั้นฟอนต์ของเขาก็คือทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่ากับ สิบห้า ไซส์นั่นเองนะครับผมหรือว่า สิบห้า ตัวนะครับ ทีนี้เวลาที่เขาเลือกใช้ฟอนต์ขนาดต่างๆนะเห็นไหมเขาก็จะมีการเว้นนะครับ เว้นขนาดให้มันมีเหลื่อมกัน จะไม่ค่อยได้ใช้ฟอนต์ที่ติดติดกันนะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของในส่วนของการเลือกฟอนต์ของตัว Material Design เรามาดูกันอีกตัวหนึ่งนะครับผม ทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูกันทั้งหมดสามตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่เป็น Mailchimp นะ Mailchimp นะ Mailchimp นะครับ Typography ของเขานะครับ ก็จะมีนะครับ Headline หนึ่ง ใน Headline ตัวนี้ Headline หนึ่งตัวนี้ครับ ลักษณะก็จะเป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ลักษณะของเขาเรียกว่าอะไร serif ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนกับมี มีลักษณะคล้ายๆฟอนต์เขียนฟอนต์อะไรเงี้ยนะครับ ที่เป็นลักษณะของตัวที่เป็นโดดเด่นขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น headline one ซึ่งอาจจะใช้ในเรื่องของการทำพวก branding ของเขานะครับ แล้วก็มี headline ทู headline three นะครับ headline four body bold body แล้วก็ bottom and ตัว meta นะครับเขาก็จะกำหนดฟอนต์นะครับของเขาไว้เป็น สี่สิบสี่ นะครับ line height คือ สี่สิบแปด นะครับ headline ทู ก็คือ สามสิบหก สี่สิบห้า ก็ไล่ลงไป เห็นไหมครับว่าในส่วนของ type scale ของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเขาจะมีฟอนต์อยู่ทั้งหมด เจ็ด เจ็ด ไซส์ เจ็ด ตัวนี้นะครับสำหรับในตัวของอตัว type scale ของเขานะครับผมเห็นไหมก็ไม่ได้เยอะมากมายเหมือนกับตัวที่เป็น Material Design นะครับผมตัวนี้ก็จะมีวิธีการบอกใช้นะครับว่าในส่วนนี้นะครับเขาจะใช้ฟอนต์อะไรนะครับเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะ อีกสักตัวหนึ่งนะครับผม Assassin นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเข้ามาที่ Foundation ก็ที่ Typo มาดูกันนะครับ Typo ของเขาเป็นไงบ้างครับ อืม อ่ะ มี headline ใช่ไหมอืม Typo ของเขานะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ Text style มี headline มี body นะครับอ๋อ headline ก็จะมี เอ็กซ์ แอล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  L เอ็กซ์ แอล L M นะครับเขาก็จะบอกวิธีการใช้งานของเขาอยู่ ตรงนี้นะครับ อ่ะ มาเจอแล้วนะครับ ฟอนต์ของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนของนี้จะเป็น headline นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดโหเจ็ดขนาดเลยนะครับผม แต่ในเจ็ดขนาดนี้ครับเขาก็จะบอกวิธีการใช้งาน headline ซึ่ง headline เขาเขาใช้ ถ้าที่ผมดูนะ headline ใช้ในทุกส่วน เขาจะมองเขาจะมองทุกส่วนเป็น headline หมดเลยนะครับ เป็น heading heading นะครับ ไม่ใช่ headline นะมองทุกส่วนเป็น heading นะครับ แล้วก็มี body body มีสามขนาดคือ L M S นะครับ S น่าจะเป็นพวกที่เป็น label หรือเปล่า อ่า เป็นพวกที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นแบบ warning เอ่อ warning text อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เขาจะมี heading กี่ขนาดล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด body สาม แล้วมีอะไรอีก มีโค้ดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ทั้งหมดเขาก็จะมีทั้งหมดสามขนาดสาม สามส่วนนะครับ ก็คือ heading body แล้วก็ส่วนของโค้ดนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว typography ของ Atlassian นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าอีกเว็บหนึ่งนะครับ เป็นเว็บ Line นะเดี๋ยวมาดู Line แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าแป๊บนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู typo ของ Line กันบ้างดีกว่านะครับ โอเค อันนี้ก็คือ typography ของ Line เห็นไหมนะครับ typography ของ Line ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มี heading heading หนึ่ง heading สอง heading สาม heading สี่ มี title หนึ่ง title สอง title สาม title สี่ title ห้า body หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ เขาจะมี heading ทั้งหมด สี่ ตัว title ห้า ตัว body สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็คือส่วนของตัวที่เป็นตัวของ Line แล้วก็ไซส์ครับก็เห็นไหมไซส์ยี่สิบสี่นะครับ title ก็เกือบเกือบจะยี่สิบสี่แล้วนะครับ title หนึ่งก็จะใหญ่หน่อย ทีนี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่าในส่วนของตัวที่เป็นพวก heading หรือพวก title แต่ละส่วนเนี่ยเขาใช้ที่ไหนกันบ้างนะครับ มันเราต้องเวลาที่เราทำแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องเขียนตัวเขาเรียกว่าการใช้งานออกมาด้วยนะครับ ว่าไอ้ เอช หนึ่งเนี่ยใช้ที่ไหนนะครับ ใช้อย่างไรนะครับ จะมีคู่มือประกอบ ซึ่งถ้าเรามีแบบนี้แล้วนะครับทำให้คนที่นำไปใช้งานต่อนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้ได้ง่าย คือเวลาเราทำงานเนี่ย เราไม่ทำงานคนเดียวถูกไหม เวลาดีไซเนอร์มาใหม่ๆนะครับ หรือว่าคนเก่าออกไป เราก็เข้ามาปุ๊บดูปุ๊บ อ๋อโอเค รู้เลยว่าตรงส่วนไหนทำอะไรนะครับ เราต้องมีคู่มือประกอบด้วยนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะครับ เรามาดูส่วนของตัวที่เป็น Type Scale ที่ผมติดเอาไว้ข้างต้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของตัวที่เป็น Type Scale นะ ผมใช้ ui ใหม่นะครับผมที่ด้านล่างนะครับ ตัว Action เราเข้ามาที่ Plugin นะครับ แล้วก็เลือก Type Scale นะครับ โอเค Type Scale ตัวนี้ครับ เมื่อกี้อย่างของตัวที่เป็น Material Design ของเราคืออะไร คืออ่า เดี๋ยวนะครับ Scale Material Design เขาใช้เป็น Major Circle เห็นไหม Major Circle ตัวนี้นะครับ แล้วก็ baseline เขาคือ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราเซตนะครับ ส่วนของตัวที่เป็น base คือ สิบสี่ ถูกไหมเราเซตให้มันต่ำกว่า base ประมาณสัก สอง ตัวก็พอนะครับ สอง ตัวนะ แล้วก็ส่วนของตัวที่มากกว่านะครับ ผมก็เซตไปเลยนะครับโอเค เพราะว่าสูงสุดของตัวที่เป็น typo เมื่อกี้เขาคือ ห้าสิบเจ็ด พิกเซลนะครับ ก็คือแต่ว่าเวลาที่เราใช้ตัว Type Scale ตัวนี้มันก็ออกมา ห้าสิบแปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็น typo ของเขานะครับ ที่ใช้ในเรื่องของตัวงานนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ทุกตัวนะ เราก็ต้องเลือกว่าโอเคฟอนต์ที่เราจะมาใช้มีอะไรบ้างนะครับ เหมือนกับตัวอย่างนะครับ ลองเข้าไปดูใน Design System ของ Material Design นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ควรระวังนะครับ ก็คือตัว line height เราไม่ได้ใช้ line height ตัวนี้fix คงที่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เพราะว่าฟอนต์ที่มีขนาดเล็กนะครับ เราจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสอง นี่จะใช้กับส่วนที่มีฟอนต์ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราเอามาใช้จริงได้ แต่ว่า font scale เราต้องมาปรับนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราจะเลือกใช้ฟอนต์เนี่ย เราก็เลือกดูนะครับว่าเราอยากจะใช้ในส่วนของ ratio ที่มันเป็นแบบไหนนะครับใช้สเกลอะไรก็ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ไม่มีตายตัวนะ แต่นะครับให้อย่างที่บอกคือว่าให้คุยกันกับทีมว่าเวลาที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้ฟอนต์อะไรที่ไหนขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก่อนจะไปนะครับ ผมฝากเวิร์กช็อปนะครับ Become a ui Designer with ux Understanding ซึ่งเป็นเวิร์กช็อปใหม่ที่ชื่อค่อนข้างจะยาวนะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือเป็น ui Designer ที่เข้าใจ ux นั่นเองนะครับ เพราะว่าในการทำงานจริงแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ ui Designer เนี่ยก็จะมักทำงานในเรื่องของการออกแบบ ui ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับคอร์สนี้นะครับจึงเน้นในเรื่องของ ui เป็นหลัก สาม วันนะครับ แต่เรียนกัน สี่ วันนะ วันที่ หนึ่ง เรียน ux นะครับ พอเรียน ux เสร็จปุ๊บนะครับเรียนวันอาทิตย์ใช่ไหมครับเราก็มีเวลาหยุด หนึ่ง อาทิตย์ เราไปทำการบ้านนะครับ แล้วก็มาต่ออีกสองอาทิตย์นะครับ จากนั้นก็ไปทำการบ้านอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ มาต่อในส่วนของวันเสาร์นะครับ ก็ครบทั้งหมด สี่ วันนะครับ เป็นเวิร์กช็อปที่ผมก็ทำเนื้อหาขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ Design System ด้วยนะครับ เรื่องของ Atomic Design มี Visual Hierarchy แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจที่จะมาฝึกฝนทางด้าน ui นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม